แค่บอก เป็นเงินก่อน
เออมาแล้ว สวัสดีคุณนาย
อ๋อสิกลับยามใดละบาดตานี้
ฮะ
พากันกลับยามใดละบาดนี้
จักหน่อยนี่เหรอ เออ นี่นะคะ บ้านลูกกอล์ฟอุทุมพรนะคะ บ้านหลังน้อยๆนี่แม่เอารถคันนี้ไปเฮ็ดสี สวัสดีค่ะ คุณนายบุ๋ม
อ๋อคือสิมาถ่ายซั้นเนาะบาดนี้
<laughs> เอา
อย่าเด้อ
เอา
เผาขยะ
ฮอดแล้วค่ะ พี่น้องคะนี่นะคะ เรือนหลังน้อยๆของหนูนะคะ แม่ก็อยู่บ้านกับน้องชาย เปิดร้านขายของนะคะที่บ้าน เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งห้องนอนจักหน่อย แต่ว่าบ่ได้เข้าไปโดนแล้วบ่รู้ว่าจะเป็นแบบใดนะคะ แล้วก็ แม่เป็นคนขี้อายมาก แบบบ่มักถ่ายรูปบ่มักถ่ายอิหยังทั้งสิ้นนะคะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยว เซามีแรงจักหน่อยแล้วก็ สิลงไปหาตากับยายจักคราว แล้วก็ กลับขอนแก่นค่ะมื้อนี้ โอ้ย สภาพ สภาพในบ้านก็คือแบบนี้เลยนะคะทุกคน คือ เรือนหลังน้อยนะคะ แต่ว่าก็ขายของ แต่ว่าก็คือแบบ ของหลายจั่งซี้แหมค่ะ อันนี้ก็สภาพห้องของอุทุมพร แต่ว่าไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่เลยนะคะ ตรงนี้เป็นมุม ติ่งของเราแต่กี้ บ่แม่นแต่กี้ดอก แล้วก็เป็นอาคาเซ่นะคะ เป็นแฟนคลับ อ่า ของ ก็อตเซเว่น นะคะ ที่นอน เป็นสภาพนี้ภาพไว้ จริงๆแล้วมีที่นอนอันใหญ่นะคะ แต่ว่า ตอนนั้นช่วงโควิด ก็ก็เลย คือตั้งแต่แบบ ตั้งแต่อันนี้มาตรงนี้ก็เป็นพวกตู้เสื้อผ้า พวกเสื้อผ้าตุ๊กตุงตุ๊กตาอะไรจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่วงหนึ่งที่คือปกติเราก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านเลยค่ะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลย ปกติก็คือจะอยู่ขอนแก่นนะคะ อยู่บ้านพักเป็นส่วนหลาย เพราะถ้าบ่อยู่บ้านพักก็คือไปงาน แต่บัดนี้ช่วงโควิดก็คือกลับมา กลับมาอยู่บ้าน ช่วงโควิดกลับมาอยู่บ้านแล้วทีนี้ ก็เลยเว้ากันกับแม่ แม่เราซื้อแอร์บ่ ที่แรกว่าสิติดแอร์ห้องเจ้าของ แต่บัดทีนี้ตัวเองน่ะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน บ่ค่อยได้อยู่เรือนเลย ก็เลยตัดสินใจว่า ไปติดแอร์ห้องแม่ ติดแอร์ห้องแม่แล้วเราก็คือย้ายสำมะโนของเรา ไปนอนห้องแม่นะคะ <laughs> แล้วก็ก็มีน้องชายอีกผู้หนึ่งตอนนี้ก็เรียนอยู่อ่า ปวชหนึ่งนะคะ เรียนช่างยนต์ แต่ว่าเวลาอยู่บ้าน ก็คือทุกคนก็จะคือจะนอนอยู่ห้องแม่นอนกับแม่หมด น้องชาย น้องชายก็มีห้องอยู่แต่บ่นอนห้องเจ้าของก็ไปนอนห้องแม่คือกัน หนูเวลาหนูกลับมาหนูก็ไปนอนห้องแม่คือกันนะคะ ก็คือจะไปนอนกับแม่ทุกวันเวลาที่กลับมาบ้าน ส่วนห้องกะนี่ล่ะค่ะ ปล่อยไว้รกร้างรก เพราะว่าบ่ค่อยได้กลับบ้าน ส่วนมากก็สิอยู่ขอนแก่น หรือว่าถ้าบ่ได้อยู่ขอนแก่นก็คือไปงาน บ่ค่อยได้กลับมา ส่วนมากก็สิเอาไว้ท่าเก็บของ ของแบบเนี้ยค่ะ ของที่แฟนคลับมาให้ อันนี้ก็ซุมหมอนซุมผ้าห่มเก็บขึ้นไว้นะคะ นี่ล่ะค่ะ บ้านลูกกอล์ฟบ่เคยเปิดอยู่ไสเลย หอก็มาเปิดนี่ล่ะเทื่อแรก เรือนหลังน้อยน้อย คันมีโอกาสมีบุญวาสนาก็อยากเฮ็ดเรือนให้แม่ใหม่ เฮ็ดเรือนเจ้าของไป ก็จั่งว่ากันอีก เนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเซาเมื่อยอีกจักหน่อยเดี๋ยวก็สิพาย่างลงไปหาตากับยายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านพู้นเนาะ
ไปเคาะหลังบ้าน
พี่น้องคะตอนนี้มาฮอดบ้านตากับยายแล้วนะคะแต่ว่ายายน่ะเอาหลานน้อย
ไป ไป
แต่ว่าตานี่ขาบ่ดีปานใด เพราะว่าล้ม
ไปเคาะหน้าต่างหลังบ้านมันจะ
ใช่สวัสดีค่ะ
เออ
ขาไข้เหรอบ่
ไปได้หรอก
ไข้แน่แล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวไปเอิ้นยายก่อน
อุ้ยไปนั่งห้องแอร์หมดไปเคาะประตูแล้วจะรู้จัก
ไปเรียกยายก่อน ห้องแอร์อยู่ทางใดอะ
เดี๋ยวมาทางนอกแล้ว
ทุกคน
โอ้ย ยาย
ครับผม ไม่หนาวหรอก
ยาย ยาย ออกมาหน้าบ้านแน่ เอาหลานนอน บักน้ำนอนเราไป
บ่ดี
ออกมาถ่าย YouTube นะเนี่ย ผู้เฒ่า ใส่เสียออกมานำเด้อ ใส่เสียออกมานำ ก็เลยสิบ่ใส่เสียออกมาพี่น้อง ขี่มอไซค์มา
มันใหญ่มากเสียงไหล
ขี่มาแต่ไส มาแต่ขอนแก่น
อืม
แม่
ถ้ามันเอาอันรถอันโยนมากกับเบิดค่าน้ำมันสองคันพู้นแหล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละ
ป้าดที่มาจากขอนแก่นบ่ได้ย้านเหรอ
ไม่ยันแล้ว
นี่เหลียวผู้นั้นเหลียวสิได้ขับเมื่อ
โอ้ย
อ๋อ อื่นเจ้าอื่นเจ้าเมื่อบ่ได้บ่
มันแหงอันเป็นตาย้าน
เมื่อมืออื่นก็ต้องไปซ้อมอีก
โอ้
มืออื่นต้องไปซ้อมอันอยู่บ้านพักอีก
อืม
เออ
บัดนี้มาข้าวเดียวบัดนี้สิเมื่อแล้วบัดนี้
อืม
ฮู้บ่ว่าก็ไปอยู่สาวน้อย
ฮู้แล้วเนาะพี่เปิดเบิ่งเพราะแห้งเขาสัมภาษณ์อยู่ใส่
<laughs>
พี่เห็นอยู่
หมวกแท้แล่อยู่
ว่ามันบ่ฮู้
ฮู้แล้วเนาะ
บัดนี้บอสก็เลยเฮ็ดช่อง YouTube ให้
เออ
คนก็กำลังติดตาม
เออ
มื้อวานนี้ไลฟ์สด
ร้องเพลงออกให้มันเสียงดังๆเนี่ย
<laughs>
ให้มันมีหางเสียงเนี่ยว่ามันร้องจุดปุดคือ
มื้อวานไลฟ์สดอัน
เออ
ก็มีแฟนคลับใน YouTube นี่ล่ะบ่รู้จักดอก เพิ่นมาเบิ่งใน YouTube เพิ่นก็เลยโอนมาลัยมาให้
เออ
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออ
ก็เลย
ให้อยู่ดี
สิไปหาเงินแล้วเด้บัดนี้
อืม
ไปหาเนาะ
หาเงินหาคำแล้วเด้บัดทีนี้
อืม
หาตรงงวดรถนี่เนาะดู
ให้อยู่ดีมีแห้งให้อัน
เพราะแต่ว่ามันกุ้มปากอยู่พอแล้ว
ให้อยู่ดีมีแห้งหากินมันมันเทวดา
เออ เออ เออ
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้
เออเอาใช่ใช่
อ
ไหว้ปู่มันเนี่ยล่ะปู่อยู่
ไปทางใดไกลตลอดปลอดภัย
บอกขอบปู่มันเออสวัสดี
อื
ให้ตลอด
ม
หาเงินมันมันเออ
ปลอดภัย
สิเมื่อแล้วเด้บาดที่นี่
ไปทางใดก็ได้ให้อยู่ดีมีแห้ง
เออคอยขี่เมื่อเด้อ
ย้ายผูกแขนก็บ่มี
บัดนี้ พู้นแล้วเปิดวงแล้วได้มาหาอุดรพู้นแล้วจั่งสิได้มาหา
อืม เออเปิดผู้ใด
อืมอืม
วันที่ยี่สิบสี่
ไปไปพักกันเมียอย่าอยู่เดือกหลายโอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์มันกูมาเสียวนำแท้เนาะ
ไปขี่แห้งหลายถามมอไซค์นะ
ค่อยๆไป
อ้าวให้ เจริญเจริญเจริญ
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เดินทางตลอดปลอดภัย
อืม
เออ
ไปบัดนี้เฮาค่ำแล้ว
อืม
เอาขี่ขี่ทากันก็ได้มอไซค์ออกก่อนก็ได้ขี่ทากัน
ก็สิได้ขี่ท่ากันนี่แหล้ว
ขี่จ้าอะไร
ให้ผู้หนึ่งออกก่อนผู้หนึ่งขี่คอยขี่น้ำก้นกันโอ้ย
ขี่จ้าขี่ ขี่จ้าขี่แบบ
ตาเข้าห้องบ่
ย่านเด้
บ่บ่ยากหรอก
โอเค
คันขี่ยามมื้อแลงแล้วมัน
ไปได้อยู่
ยากแล้วที่รถนี่
เออ
ไปค่ะบัดนี้พี่น้องเฮาบัดนี้เฮาต้องเอารถ
ไป
ไปเรื่อยทากันเด้อดูแลกันอยู่ด้วยกัน
เมือขอนแก่นอีก สิไปถ่ายคลิปแม่
ให้อยู่ดีมีแห้ง
แต่ว่าคุณนายบอกว่าอย่ามาถ่ายอยากอาย
เออยัง
ไปไปโชคดีอยู่ดีมีแห้งเด้อล่ะเด้อ
ไปค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าจบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตาม
เออ
ช่อง YouTube นะคะหัวก็เปิดไมค์ก็ฝากเป็นกำลังใจค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการแบบเปิดช่องที่พี่น้องให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยเนี่ยมื้อนี้เป็นการเปิดบ้านเทื่อแรกเลยค่ะ
บ้านบ่มีเลยบ่พ่อใหญ่
ของลูกกอล์ฟนะคะ กะหลังน้อยๆค่ะบ่หลังใหญ่ดอกหาเงินอยู่ค่ะ หาเงินมาเฮ็ดอยู่ <laughs> ค่ะยังฝากฝากพี่น้องติดตามคลิปต่อไปนะคะ มื้อนี้ขอตัวก่อนนะคะ
อืม